สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนวันนี้เราก็มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ รหัสวิชาพว311001นะคะ หลังจากครั้งที่แล้วนะคะ เราได้พบกับอาจารย์ฤทัยรัตน์ใจอุ่นไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพบกับอาจารย์น้ำฝนพลินลำนะคะ ซึ่งอาจารย์จะมาพูด ในบทของบทที่ 5 6 และก็ 7 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับบทที่ 5 นะคะ เทคโนโลยีชีวภาพนะคะ เรื่องที่ 1 ของเราวันนี้นะคะก็คือ ความหมายและความสำคัญของเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ เทคโนโลยีชีวภาพหมายถึงการใช้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต และผลผลิตของสิ่งมีชีวิตให้เป็นประโยชน์กับมนุษย์ หรือการใช้เทคโนโลยีในการนำสิ่งมีชีวิต หรือชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิตมาพัฒนาหรือปรับปรุงพืชสัตว์ และผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ เพื่อประโยชน์เฉพาะตามที่เราต้องการค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ ความสำคัญของเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ ก็คือ 1 เลย การลดปริมาณการใช้สารเคมีของเกษตรกรรมนะคะ เพื่อลดต้นเหตุของปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม โดยการคิดค้นพันธุ์พืชใหม่ที่ต้านทานโรคและศัตรูพืชนะคะ 2 นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่เฉพาะปลูกของโลกโดยการปรับปรุงพันธุ์พืชที่ทนทานนะคะ ต่ออุณหภูมิต่างๆค่ะ ต่อมานะคะก็คือการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรของโลกโดยการปรับปรุง พันธุ์ที่ทนทานต่อโรค ต่อมานะคะ การผลิตอาหารให้มีคุณค่าและโภชนาการที่สูงขึ้นค่ะ และความสำคัญข้อสุดท้ายนะคะคือการค้นคิดยาป้องกันและรักษาโรคติดต่อ หรือโรคร้ายแรงต่างๆค่ะ ต่อมานะคะ เรื่องที่ 2 ค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ ก็จะต้องมีตัวเร่งทางชีวภาพนะคะ แล้วก็จะต้องมีการวางแผนแบบถังหมักด้วยค่ะ ซึ่งเครื่องมือที่ใช้ในการควบคุมสภาพทางกายภาพในระหว่างผลิตนะคะ ก็จะมีอุณหภูมิ ค่าวัดความเป็นกรดเบส การให้อากาศเป็นต้นค่ะ ให้เหมาะสมต่อการทำงานของตัวเร่งทางชีวภาพที่ใช้นะคะ ต่อมานะคะ เรื่องที่ 3 นะคะ เทคโนโลยีชีวภาพในชีวิตประจำวันค่ะ ก็คือเทคโนโลยี ด้านที่ 1 นะคะ คือการผลิตอาหาร เช่น น้ำปลา ปลาร้า ปลาส้ม ผักดอง ข้อที่ 2 นะคะ การผลิตผงซักฟอกชนิดใหม่ที่มีเอนไซม์นะคะ หัวข้อที่ 3 นะคะ การทำปุ๋ยจากวัสดุเหลือทิ้ง เช่น เศษผักอาหารและฟางข้าวนะคะ หัวข้อที่ 4 การแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม เช่น การใช้จุลินทรีย์ในการกำจัดขยะ หัวข้อที่ 5 นะคะ การแก้ปัญหาพลังงาน เช่น การผลิตแก๊สโซฮอล์เชื้อเพลิงรถยนต์นะคะ หัวข้อที่ 6 นะคะ การเพิ่มคุณค่าผลผลิตของอาหาร เช่น การปรับปรุงคุณภาพน้ำมันในพืชคาโนล่านะคะ หัวข้อที่ 7 นะคะ การทำผลิตภัณฑ์จากไขมัน เช่น นมเนยน้ำมันนะคะ และหัวข้อสุดท้ายนะคะ ที่มีผลต่อชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็คือการรักษาโรคและบำรุงสุขภาพ เช่น สมุนไพรนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ เทคโนโลยีการหมักนะคะ ก็โดยการนำแบคทีเรียที่มีอยู่ตามธรรมชาตินะคะ มาใช้ในกระบวนการถนอมอาหาร เช่น การแปรรูปอาหาร การทำน้ำปลา ปลาร้า แหนม น้ำบูดู เต้าเจี้ยว ซีอิ๊ว เต้าหู้ยี่ ผักและผลไม้ดองนะคะ น้ำส้มสายชู เหล้า เบียร์ ขนมปัง นมเปรี้ยว เป็นต้นนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการหมักในลักษณะนี้นะคะ อาจจะมีคุณภาพที่ไม่แน่นอนค่ะ ยากต่อการปรับปรุงประสิทธิภาพในการหมัก หรือขยายกำลังผลิตให้สูงขึ้น และยังเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของเชื้อโรค หรือจุลินทรีย์ที่สร้างสารพิษอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เรื่องที่ 5 นะคะ ประโยชน์และผลกระทบของเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ ประโยชน์ของมันก็คือ 1 ทางด้านเกษตรนะคะ การผสมพันธุ์สัตว์และการปรับปรุงพันธุ์สัตว์นะคะ การปรับปรุงพันธุ์พืชและการผลิตพันธุ์พืชใหม่นะคะ การควบคุมศัตรูพืชโดยการใช้ชีววิธีนะคะ ต่อมานะคะเป็นทางด้านอุตสาหกรรมนะคะ ก็คือการถ่ายฝากตัวอ่อน การผสมเทียมสัตว์บกและสัตว์น้ำพันธุ์วิศวกรรมโดยการนำผลผลิตของยีนนะคะ มาใช้ประโยชน์และผลิตเป็นอุตสาหกรรม ผลิตฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตของสัตว์ ผลิตสัตว์แปลงพันธุ์ให้มีลักษณะโตเร็ว เพิ่มผลผลิตนะคะ แล้วก็ด้านต่อมานะคะ เป็นด้านของการแพทย์นะคะ ก็คือการใช้ยีนบำบัดโรค การตรวจวินิจฉัยหรือตรวจพาหะจากยีนเพื่อตรวจสอบโรคทาลัสซีเมียนะคะ การใช้ประโยชน์จากการตรวจลายพิมพ์จากยีนของสิ่งมีชีวิต ต่อมาเป็นด้านอาหารนะคะ ก็จะเพิ่มปริมาณเนื้อสัตว์ทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำนะคะ เพิ่มผลผลิตจากสัตว์ เพิ่มผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากผลผลิตของสัตว์ ต่อมานะคะ ด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ใช้จุลินทรีย์ช่วยรักษาสภาพแวดล้อม การค้นหาทรัพยากรธรรมชาติ มาใช้ประโยชน์และการสร้างทรัพยากรใหม่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ด้านสุดท้ายนะคะ ด้านการผลิตพลังงานนะคะ ก็คือ แหล่งพลังงานที่ได้จากชีวมวลก็คือแอลกอฮอล์ชนิดต่างๆนะคะ แก๊สชีวภาพ ต่อมานะคะ ผลของเทคโนโลยีชีวภาพทางด้านตัดต่อพันธุกรรมนะคะ การตัดต่อพันธุกรรมหมายถึงนะคะ สิ่งมีชีวิตที่ได้จากการตัดต่อนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืช GMO นะคะ ก็จะเป็นฝ้ายต้านแมลงนะคะ มันฝรั่งต้านโรค ถั่วเหลืองต้านยาปราบศัตรูพืช มะละกอต้านโรคนะคะ ข้าวโพดต้านแมลงนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาถึงบทที่ 6 กันแล้วนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งมีชีวิต การเปลี่ยนแปลงแทนที่ของสิ่งมีชีวิตนะคะ การเปลี่ยนแปลงแทนที่ของสิ่งมีชีวิตนะคะ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงของชนิดหรือชุมชนในระบบนิเวศตามกาลเวลา โดยเริ่มจากจุดที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เลยนะคะ จนกระทั่งมีสิ่งมีชีวิตที่ เป็นกลุ่มแรกขึ้นมานะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่มีความทนทานสูงนะคะ จากวิวัฒ จากวิวัฒนาการจากสิ่งมีชีวิตกลุ่มสุดท้ายที่เรียกว่าชุมชนสมบูรณ์นะคะ ต่อมานะคะเรื่องที่2ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ทรัพยากรธรรมชาติหมายถึงนะคะ สิ่งที่ปรากฏอยู่ตามธรรมชาติ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นเองอำนวยประโยชน์แก่มนุษย์และธรรมชาติ ด้วยถ้าสิ่งนั้นยังไม่ให้ประโยชน์ต่อมนุษย์ก็ไม่ต้องถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ทรัพยากรธรรมชาติแบ่งได้ทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ ก็คือ 1. ทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่หมดสิ้น 2. ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วทดแทนได้นะคะ 3. ทรัพยากรธรรมชาติสามารถนำมาใช้ใหม่ได้ แล้วก็ 4 นะคะ ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดสิ้นไปเลยนะคะ ต่อมานะคะ เรื่องที่ 3 ผลกระทบต่อระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการใช้ทรัพยากรและแนวป้องกันแก้ไขนะคะ ก็สภาพปัญหาการใช้ทรัพยากรปัจจุบันที่ส่งผลกระทบต่อสิ่ง แวดล้อมนะคะ ก็เกิดจากการเพิ่มของประชากร การขยายตัวของชุมชนเมืองนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีสมัยใหม่ แล้วก็การสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆนั่นเองค่ะ แล้วก็ ทางด้านการกีฬานะคะ แล้วก็ การสงคราม แล้วก็การไม่รู้เท่าไม่ถึงการนั่นเองค่ะเรื่องที่ 4 นะคะ การอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ หลักการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ได้แก่ 1 เลยนะคะ ต้องคำนึงถึงทรัพยากรธรรมชาติอื่นนะคะ ควบคู่กันไปเฉพาะทรัพยากร ต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์และส่งผลต่อกันอย่างแยกไม่ได้นะคะ ข้อที่ 2 นะคะ ต้องเชื่อมโยงกับการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจการเมืองและคุณภาพชีวิตนะคะ ตลอดจนรักษาไว้ซึ่งความสมดุลของระบบนิเวศควบคู่กันไป หัวข้อที่ 3 นะคะ ก็ต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายนะคะ ทุกคนต้องตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมค่ะ 4 นะคะ ต้องช่วยกันป้องกันการแสวงหาผลประโยชน์ของประเทศมหาอำนาจค่ะ 5 นะคะ การนำเทคโนโลยีต่างๆนะคะ มาช่วยในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ควรคำนึงถึงผลดีของทางด้านจิตใจด้วยนะคะ หัวข้อที่ 6 นะคะ ต้องคำนึงถึงทั้งข้อดีและข้อเสีย การสูญเปล่าอันเกิดจากการใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ หัวข้อที่ 7 รักษาและใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ที่จำเป็นและหายากด้วยความระมัดระวังค่ะ หัวข้อที่ 8 นะคะ ต้องรักษาทรัพยากรที่ทดแทนได้ โดยให้มีอัตราการผลิตเท่ากับอัตราการใช้หรืออัตราการเกิดเท่ากับอัตราการตายเป็นอย่างน้อยนะคะ หัวข้อที่ 9 นะคะ หาทางปรับปรุงวิธีการใหม่ๆในการผลิต อีกทั้งพยายามคิดค้นสิ่งใหม่มาใช้ทดแทนนะคะ หัวข้อที่ 10 ให้การศึกษาแก่ประชาชนถึงความสำคัญในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ต่อมาเรื่องที่ 5 นะคะ ปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยานะคะ ที่มีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ วันนี้อาจารย์ก็ยกตัวอย่างเป็นละลุมาให้ทุกคนดูนะคะ ก็เกิดจากน้ำฝนกัดเซาะนะคะยุบตัวหรือว่าพังทลายของดินนะคะ เนื่องจากสภาพดินแข็งจะคงอยู่ไม่ยุบตัวเมื่อถูกลมกัดกร่อนนะคะ จึงมีลักษณะเป็นรูปร่างต่างๆ สวยงามแปลกตานะคะ แตกต่างกันออกไปนะคะ ปรากฏการณ์นี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากธรรมชาติค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเหตุการณ์แผ่นดินถล่มนะคะ ซึ่งแผ่นดินถล่มนะคะ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของการสึกกร่อนชนิดหนึ่งที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อบริเวณพื้นที่ที่เป็นเนินสูงหรือภูเขาที่มีความลาดชันมากนะคะ เนื่องจากการขาดความสมดุลในการทรงตัวบริเวณดังกล่าวจึงทำให้เกิดการปรับตัวของพื้นดินต่อแรงดึงดูดของโลกนะคะและเกิดการเคลื่อนตัวขององค์ประกอบทางธรณีวิทยานะคะ บริเวณนั้นจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำแผ่นดินถล่มมักจะ เกิดในกรณีที่มีฝนตกหนักมากนะคะ บริเวณภูเขาและภูเขานั้นก็อุ้มน้ำไว้จนเกิดการอิ่มตัวนะคะ จนทำให้เกิดการพังทลายสาเหตุของเกิดการดินถล่มค่ะ อันนี้ก็คือภาพภูเขาไฟระเบิดนะคะ ก็เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้อาจารย์เอารูปภาพมาให้ดูนะคะ ต่อมาเลยนะคะ ก็เรื่องที่ 6 นะคะ ปรากฏการณ์ภาวะโลกร้อนและผลกระทบจากสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม สภาวะโลกร้อนนะคะ เกิดจากการเพิ่มตัวของคาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรม รถยนต์หรือการกระทำใดๆที่เผาเชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะ เช่น ถ่านหิน น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ หรือสารประกอบไฮโดรเจนคาร์บอนนะคะ ส่งผลให้ระดับปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ในปัจจุบันสูงถึง 300 ส่วนในล้านส่วนเลยทีเดียวค่ะ เป็นครั้งแรกในรอบ 600,000 ปีเลยนะคะ ซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์ที่มากขึ้นได้เพิ่มการกักเก็บความร้อนไว้ในโลกของเรามากขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดเป็นภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือเป็นภาพที่อาจารย์เอามาให้นักศึกษาดูนะคะ ต่อมาเลยนะคะ เรามาถึงบทสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือธาตุสมบัติของธาตุและธาตุกัมมันตรังสีนะคะ เรื่องที่ 1 ของบทนี้นะคะ ก็จะเป็นโครงสร้างและการจัดเรียงอิเล็กตรอนในอะตอมนะคะ ความหมายของอะตอมนะคะ ดีโมคริตัสนะคะ นักปราชญ์ชาวกรีกนะคะ ได้กล่าวว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ประกอบขึ้นจากอนุภาคที่เล็กมาก จนไม่สามารถมองเห็นได้ อนุภาคเล็กๆเหล่านี้นะคะ จะรวมตัวเข้าหากันด้วยวิธีการต่างๆ สำหรับอนุภาคนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงและไม่สามารถแตกแยกออกเป็นชิ้นส่วนที่เล็กลงไปอีกนะคะ ดีโมคริตัสนะคะ ตั้งชื่ออนุภาคนี้ว่าอะตอมค่ะ ซึ่งมีความหมายว่าไม่สามารถแบ่งแยกได้อีกตามความคิดของเขานะคะ อะตอมเป็นส่วนที่เล็กที่สุดของสสารที่สามารถคงอยู่ได้ค่ะ นี่ก็คือภาพนะคะที่อาจารย์เอามาให้ดูนะคะ ต่อมานะคะ แบบจำลองอะตอมนะคะ เป็นที่ยอมรับกันแล้วว่าสารต่างๆนั้นนะคะ ประกอบด้วยอะตอม แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ยังไม่มีผู้ใดนะคะ เคยเห็นรูปร่างที่แท้จริงของอะตอมนะคะ รูปร่างหรือโครงสร้างของอะตอมนะคะ จะเป็นเพียงจินตนาการหรือมโนภาพที่สร้างขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับการทดลอง เรียกว่าแบบจำลองอะตอมนะคะ ซึ่งทฤษฎีประเภทหนึ่งนะคะ แบบจำลองอะตอมอาจเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ ตามผลของการทดลองหรือข้อมูลใหม่ๆ เมื่อแบบจำลองอะตอมนะคะ แบบจำลองอะตอมเดิมนะคะ อธิบายไม่ได้ดังนั้นแบบจำลองอะตอมจึงได้มีการแก้ไขพัฒนาหลายครั้งนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับการทดลองของนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้ใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนะคะ ที่มีกำลังขยายสูงมากร่วมกับคอมพิวเตอร์นะคะ และถ่ายภาพที่ชื่อว่าเป็นภาพภายนอกของอะตอมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นแบบจำลองอะตอมของจอห์นดอลตันนะคะ จอห์นดอลตันนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษนะคะ ได้เสนอทฤษฎีอะตอมโดยอาศัยข้อมูลจากการทดลองนะคะ เพื่อที่จะศึกษาและได้นับว่าเป็นทฤษฎีแรกที่เกี่ยวกับอะตอมที่พอจะน่าเชื่อถือได้นะคะ ซึ่งมีใจความดังนี้นะคะ ก็สารทุกชนิดประกอบด้วยอนุภาคเล็กที่สุดที่เรียกว่าอะตอมนะคะ อะตอมจะไม่สามารถแบ่งแยกได้และไม่สามารถเกิดขึ้นใหม่ได้นะคะ อะตอมเป็นธาตุชนิดเดียวกับคุณสมบัติ เหมือนกันทุกประการนะคะ อะตอมของธาตุต่างจากจะมีคุณสมบัติ ต่างกันนะคะธาตุแต่2ชนิดขึ้นไปสามารถรวมตัวกันเกิดเป็นสารประกอบ โดยมีอัตราส่วนของการรวมตัวเป็นตัวเลขอย่างง่ายนะคะ จากทฤษฎีของอะตอม ของดัลตันนะคะ แบบจำลองอะตอมมีลักษณะดังรูปที่อาจารย์นำมาให้นักศึกษาดูนะคะ ดังภาพใน พอยต์นี้ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นแบบจำลองอะตอมของทอมสันนะคะ ก็ซึ่งทอมสันนะคะเป็นนัก วิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษนะคะ ได้สนใจปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากหลอดรังสีแคโทดนะคะ จึงทำการทดลองเกี่ยวกับการนำไฟฟ้า ของแก๊สซึ่งเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2440 นะคะ หรือคริสต์ศักราช 1897 นะคะ ซึ่งสรุปรังสีไว้ได้หลายประการดังนี้นะคะ ก็คือ 1. รังสีแคโทดนะคะ เดินทางเป็นเส้นตรงจากขั้วแคโทดไปยัง ขั้วแอโนด จากรังสีแคโทดทำให้เกิดเงาดำของวัตถุได้นะคะ ถ้านำวัตถุไปแขวนทางเดินของรังสีนะคะ ต่อมานะคะ รังสีแคโทดเป็นอนุภาคที่มีมวลนะคะ เนื่องจากรังสีทำให้ใบพัดที่ขวางทางเดินของรังสีหมุนได้เหมือนถูกลมพัดนะคะ ต่อมาหัวข้อที่3นะคะ รังสีแคโทดประกอบด้วยอนุภาคที่มีประจุลบนะคะ เนื่องจากการเบี่ยงเบนเข้าหาขั้วบวกของสนามไฟฟ้านะคะ ดังภาพที่อาจารย์เอามาให้ดูนะคะ ต่อมานะคะ แบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดนะคะ ก็จะเป็นอนุภาค ส่วนมากนะคะ เคลื่อนที่ทะลุผ่านแผ่นทองคำเป็นเส้นตรงนะคะ แล้วก็เป็นอนุภาคส่วนน้อยเบี่ยงเบนไปจากเส้นตรง อนุภาคส่วนน้อยมากจะสะท้อนกลับมาจากทางด้านหลังของแผ่นทองคำนะคะ ดังรูปที่เป็นตัวจำลองที่อาจารย์เอามาให้นักศึกษาดูค่ะ ตอนนี้ก็เป็นรูปจำลองเช่นเดียวกันค่ะ จากแบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดนะคะทำให้ทราบถึงการจัดโครงสร้างของอนุภาคต่างๆในนิวเคลียสนะคะแต่ไม่ได้อธิบายว่าอิเล็กตรอนระบบนิวเคลียสนะคะอยู่ในลักษณะใดนักวิทยาศาสตร์ในลำดับต่อมานะคะได้หาวิธีทดลองเพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งของอิเล็กตรอนที่อยู่รอบนิวเคลียสนะคะวิธีหนึ่งก็คือการศึกษาสมบัติและปรากฏการณ์ของคลื่นและแสงนะคะแล้วนำมาสร้างเป็นแบบจำลองคลื่นชนิดต่างๆเช่นคลื่นแสงคลื่นเสียงมีสมบัติสำคัญ2ประการก็คือความยาวคลื่นและความถี่นั่นเองค่ะอันนี้ก็คือรูปภาพนะคะนักศึกษาสามารถเข้าไปศึกษาค้นคว้าได้ในใบงานได้เพิ่มเติมได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของธาตุและตารางธาตุนะคะความหมายของธาตุนะคะเป็นสารบริสุทธิ์ที่มีโมเลกุลประกอบด้วยอะตอมนะคะชนิดเดียวกันมีธาตุที่ค้นพบแล้ว118ธาตุนะคะเป็นธาตุที่อยู่ในธรรมชาติถึง94ธาตุเช่นโซเดียมแมกนีเซียมคาร์บอนออกซิเจนเป็นต้นนะคะจากตารางแสดงคุณสมบัติของธาตุนะคะถ้าเราจัดธาตุเหล่านี้มารวมเป็นพวกเดียวกันนะคะอาศัยเกณฑ์ต่างๆตามตารางจะแบ่งธาตุออกเป็น3กลุ่มนะคะได้ดังนี้1เลยโลหะ2อะโลหะและกลุ่มที่3นะคะเป็นกึ่งอะโลหะนั่นเองค่ะ นี่ก็คือภาพตารางธาตุนะคะอาจารย์ก็อยากจะฝากนักศึกษาลองไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ท่องตารางธาตุนะคะเพราะอาจจะมีออกในข้อสอบด้วยค่ะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องที่3ธาตุกัมมันตรังสีนะคะธาตุกัมมันตรังสีนะคะก็คือธาตุที่สามารถปลดปล่อยรังสีออกมาได้เองจากธาตุบางชิ้นนะคะอันเป็นผลมาจากการเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดปฏิกิริยาที่นิวเคลียสของธาตุนั้นนะคะปฏิกิริยาที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของนิวเคลียสของธาตุนี้นะคะมีชื่อเฉพาะว่าปฏิกิริยานิวเคลียสเฮนรี่ เบคเคอรี่นักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสนะคะเป็นผู้ค้นพบนะคะกัมมันตรังสีโดยบังเอิญนะคะในขณะนั้นที่ทำการวิเคราะห์เกี่ยวกับรังสี X นะคะกัมมันตรังสีมีคุณสมบัติแตกต่างจากรังสี X นะคะก็คือความเข้มข้นน้อยกว่ารังสี X นะคะการแผ่รังสีของกัมมันตรังสีนะคะเหล่านี้เกิดขึ้นในไอโซโทปของธาตุนะคะ ที่มีจำนวนนิวตรอนนะคะมากกว่าจำนวนโปรตอนมาก ทำให้นิวเคลียสของธาตุไม่เสถียรนะคะจึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นธาตุที่มีความเสถียรมากขึ้นโดยการสลายตัวเพื่อปล่อยอนุภาคภายในนิวเคลียสนะคะออกมาเป็นในรูปแบบของการแผ่รังสีค่ะ ต่อมานะคะธาตุกัมมันตรังสีนะคะการแผ่ของธาตุกัมมันตรังสีนะคะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติโดยพบธาตุต่างๆที่มีอยู่ในธรรมชาติที่มีเลขอะตอมสูงกว่า82ส่วนจะสามารถแผ่รังสีได้ทั้งสิ้นตัวอย่างเช่นนะคะธาตุเรเดียมยูเรเนียมทอเรียมเป็นต้นนะคะการสลายตัวนะคะของ ธาตุกัมมันตรังสีจะเกิดขึ้นได้โดยอะตอมของธาตุนะคะ มีการปลดปล่อยองค์ประกอบและพลังงานนะคะ ที่มีอยู่ในอะตอมออกมาทำให้โครงสร้างของอะตอมนะคะเปลี่ยนแปลงไป โดยองค์ประกอบและพลังงานของธาตุนะคะ ที่ถูกปลดปล่อยออกมานั้นนะคะ จะแผ่ออกมาในรูปแบบของรังสีสามารถแบ่งได้ 3 ชนิดนะคะ ก็คือรังสีแอลฟา รังสีบีตา และรังสีแกมมานะคะ ซึ่งรังสีต่างๆนะคะ จะมีลักษณะและคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อันนี้ก็คือ รูปภาพนะคะ สัญลักษณ์และก็คุณสมบัตินะคะ อาจารย์ก็อยากจะฝากนักศึกษาทุกคนนะคะ เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมในใบงาน ในใบความรู้นะคะ แล้วก็เข้าไปทำใบงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ